วันนี้กมนอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับเวิ้งเฮงสเตชันค่ะ ที่นี่เนี่ยเคยเป็นโกดังกระเทียมของอากงมาก่อน แต่ว่าคุณคิม อดีตวิศวกรที่หลงใหลในความเป็นญี่ปุ่น กลับมาชุบชีวิตที่นี่ให้กลายเป็นเวิ้งเท่ๆสไตล์ Japanese ค่ะทุกคน ทั้งร้านเครื่องปั้น ร้านกาแฟ ร้านขนม ร้านเครื่องหอม ร้านอาหาร แต่ละร้านนะ มี storytelling ที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ทำให้ที่นี่นะกลายเป็น hub ใหม่ที่น่าไปมาก ๆ จดที่นี่ไว้ใน list เลยนะคะ และเราไปที่นี่กันค่ะ เวิ้งเฮงสเตชันกับกมน กมลเนตรเองค่ะ ถึงแล้วค่ะเฮงสเตชันนะคะ station เนี่ยคือสถานีรถไฟทุกคนก็คือยังมีรถไฟวิ่งปูนๆอยู่เลย จริงๆ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นโกดังเก่าค่ะเขาอะทำเป็นเวิ้ง community ใช่ปะแล้วก็มีแบบร้านรวงต่างๆ น่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย อย่างเงี้ยนี่ มีห้องคั่วกาแฟ ห้องกาแฟไหนๆอยู่ตรงนี้และห้องกาแฟขอเข้าไปในห้องกาแฟก่อนละกันนะคะ ให้ feel แบบห้องเรียนจริงๆ เพราะว่าเขามีเป็นแบบโต๊ะน่ารักน่ารักนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คนนี้คือพี่คิมเป็นเจ้าของที่นี่แล้วแบบอยากทำแล้วบอกว่าไม่มีทุน
มันเป็นการหลอกล่อคนอื่นให้มาลงทุนให้เรา
เรามาร่วมทุนกันใช่ไหมหนึ่งในนั้นคือคนนั้น
<laughs> ใช่ร่วมทุนกัน เหยื่อคนแรกคือคนนี้ครับโดนหลอกมา
คุณเป็นเหยื่อเหรอคะ สวัสดีค่ะ คุณเหยื่อ
<laughs>
อันนี้คุณคนดูต้องบอกก่อนว่าคุณคิมจะเขินนิดนึง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาละลายพฤติกรรมคุณคิมกัน
โอเค
หากพวกเรากำลังสบายจึงปรบมือพัน ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ อันนี้ก็คือแบบ
ตัว Single Origin จากเคนยาครับรายละเอียดผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องให้คุณเจ้าของเขามาอธิบาย
อ้าวจริงๆแล้วคุณไม่ใช่เจ้าของที่นี่หรอ
ไม่ใช่เจ้าของร้านกาแฟครับก็คือเราให้คนอื่นเข้ามาเช่า
เราหลอกคนอื่น
ใช่แล้วหลอกคนอื่นเข้ามาดีอย่างนี้ดีกว่า
ในที่ของเราทั้งหมดตรงนี้เป็นของเรา
ใช่ ครับ
แต่เราอะไม่เปิดร้านอะไรเลย
ใช่เราไม่เปิดร้านอะไรเลยคือจริงๆอ่ะมันเป็นที่ของอากงแล้วพออากงเสียบก็ไม่มีใครต่อ
แล้วก็ปิดไปเลย
ใช่ปิดเลยล้างแบบก่อนหน้านี้ก็คือเป็นโกดังฝุ่นเกาะมีของเต็ม
คุณก็คือแบบมาฟื้นคืนชีพเขาเป็นเฮงสเตชันเลย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วชื่อมาจากไหนคะเฮงสเตชัน
ธุรกิจของอากงเดิมอ่ะมันชื่อเสี่ยมเฮงพืชผลตอนแรกก็จะตั้งชื่อว่าเสี่ยมเฮงสเตชันแต่พอนั่งคิดกันถามเพื่อนแล้วเพื่อนมาบอกว่ามึงมันเรียกยากไปอ่ะโอเคตัดเสี่ยมออกก็ได้เฮงก็พอก็เลยเหลือแค่เฮงสเตชันครับ
ก็ดีนะชื่อดีด้วย
ใช่
ในนี้มีอะไรบ้างคะ
ในนี้มีร้านกาแฟครับร้านอาหารร้านเค้กสองร้านแล้วก็ร้านเครื่องหอมครับ
แสดงว่าที่นี่ก็จะรวบรวมแบบ อะไรที่มันเจ๋งๆของกินเจ๋งๆของใช้เจ๋งๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ครับใช่ที่มีแบบเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอะไรเงี้ย
แล้วคือปกติคุณคิมก็คือจะต้องมาเข้าร้านทุกวันปะคะ
ไม่ครับไม่ได้เป็นเจ้าของร้านอยู่แล้วเป็นแค่ landlord มาบ้างไม่บ้างไม่มาบ้างส่วนใหญ่
อะไรนะแบบ เนี่ยแหละดีใช้
<laughs>
จริงๆแล้วคุณเป็นอะไรเนี่ยก่อนจะเป็นเจ้าของธุรกิจอันนี้คุณเป็นอะไร
ก่อนหน้านี้ครับก็คือผมเรียนวิศวะเราก็แบบไปทำงานเป็นบริษัทญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็ซึมซับความเป็นญี่ปุ่นของเขามาอะไรอย่างนี้ครับ
คุณเลยเหมือนญี่ปุ่นมากอะแล้วคุณก็ยกความเป็นญี่ปุ่นมาไว้ตรงนี้เนาะ
คือชอบความเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วแล้วแบบพอมาทำรีโนเวทอะไรเงี้ยเราก็ดูแบบชอบความแบบเรียบๆง่ายๆแต่ว่าฟังก์ชันต้องใช้ได้อะไรเงี้ยจริงๆเปลือกนอกก็คือยังของเดิมอยู่เราเปลี่ยนหลังคาครับหลังคาจะเป็นแบบสังกะสีผุๆอะไรอย่างเงี้ยเลยคิดว่าอย่างแรกคิดเลยไม่ออกเปลี่ยนหลังคาก่อน
มันก็ยังจะมีส่วนที่ยังเป็นของเดิมแบบเดิมเลยอยู่
ใช่เดิมเลยยังเหลืออยู่
ทำไมถึงยังไว้อยู่คะ
เรายังไม่มีตังค์ทำครับ
เรายังไม่มีตังค์ที่จะไปทำ
<laughs> เราต้องหาเหยื่อก่อนแล้วเราค่อยทำ
จริงๆคนดูที่ดูอยู่เนี่ยไม่จำเป็นต้องมาเป็นลูกค้าอย่างเดียวถ้าคุณสมัครใจอยากจะเป็นเหยื่อของคุณคิมลองเดินเข้ามาคุยกับคุณคิมดู
ครับเราไม่มีตังค์ทำเอง
ชอบมากเลยอ่ะเราพูดแบบนิ่งๆแบบจริงๆนะ
ร้านที่เราอยู่ตรงเนี้ยคือ School Coffee School Coffee เนี่ยจริงๆถ้าเป็นเด็กเกษตรอาจจะรู้จัก
เราเป็นเด็กเกษตรบางเขนพี่บิ๊กคืออยู่เกษตรหรอ
ใช่
หนูKU 69
เด็กเกษตรหมดเลยร้านนี้เอ้า
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
มีน้องน้องคณะมนุษย์ด้วยนะ
เฮ้ยไหนไปกินกาแฟเด็กเกษตรดิตื่นเต้นแล้วว่าเป็นเด็กเกษตร คุณบิ๊ก
สวัสดีจ้านี่
คุณคือเด็กเกษตรเหรอคุณคิมบอกว่าร้านนี้คืออยู่ที่เกษตร
สวัสดีครับ ใช่ครับ ซอยคุณหญิงพหล
สักหนึ่งคนใกล้ซอย
งามวงวาน54นี่ไปเรียนบ้างปะเนี่ย
พี่หนูอยู่พหลหนูอยู่พหล
อ๋อ
34แล้วคือยกชื่อร้านมาไว้ตรงนี้เลยด้วยป่ะคะ
จริงๆเราอยู่ที่นู่นน่ะเป็น 8-9 ปีเลยนะเจ้าของตึกเขามีแผนการอะไรบางอย่างเราก็เลยต้องออกมาจากตึกนั้นครับแล้วก็ย้ายมาที่เชียงใหม่กัน
แล้วตอนนั้นคือใช้ชื่อว่าสคูล
เหมือนกันใช้ชื่อ School Coffee เหมือนกันครับ
ทำไมเราไม่ได้เจองามวงวานแต่เรามาเจอกันที่นี่ที่ Heng Station มันคือ Destiny ไง
รุ่นน้อง
แล้วคือทุกคนก็คือเป็นเด็กเกษตรหมดเลยอะ
ใช่ครับน้องๆที่นี่ก็เป็นเด็กเกษตรทุกคนเลยแทนไม่ได้นะนั้นมือคั่วเราน้องปอนนี่ก็เด็กเกษตรมา
แล้ว น้องปอน KU เท่าไหร่
<laughs> ดูแก่ขึ้นมาทันที
สวัสดีค่ะมนุษย์เท่าไหร่คะ อายุ33พี่มนุษย์28
ก็แก่อยู่ดี
เฮ้ยพี่วิก
อายก็ยังแก่อยู่ดี
เฮ้ยพี่วิกหาเรื่องเหรอ
<laughs> เดี๋ยวพี่ชงเป็นกาแฟดำให้กินแล้วกันเนาะก็อาจจะไม่ได้ใช้เครื่องทำครับเครื่องทำนี่ใครๆเขาก็ทำกันนะเราลองชงด้วยมือธรรมดาสบายๆเรียบง่ายๆแล้วกันครับ
เป็น robot เหรอคะหรือว่า
ไม่ครับก็มนุษย์เราเนี่ยแหละครับชง ไปดูกันได้นะเขาเรียกกาแฟดริป
อ่ะปะ
ป่ะ
เซ็งสเตชัน
จริงๆที่เนี่ยหลักๆเราทำเรื่องสวนเป็นส่วนใหญ่แต่ทำสวนอย่างเดียวมันซื้อสินค้าชาวบ้านมามันไม่รู้ว่าจะเอาไปขายไหนเราเลยค่อยๆเริ่มทำโรงคั่วค่อยๆเริ่มทำหน้าร้านเลยครับว่าเราก็ดมกาแฟตัวนี้ฮะนี่มาจากกัลยาณิวัฒนานะครับบ้านหนองเจ็ดหน่วย
กลิ่นทุเรียน
จะบอกว่าคล้ายทุเรียนก็ได้มันเป็นผลไม้หมักๆนึกถึงขนุนโอ้นี่ใช้ได้นะเนี่ย
เฮ้ยถึงคอจะไม่ดีแต่ตอนนี้จมูกดีนะครับ ตอนที่พี่บิ๊กอยู่เกษตรเรียนคณะอะไรคะ
พี่เรียนวิศวกรรมศาสตร์ครับ
ก็เลยคุยกันรู้เรื่อง
ก็ไม่รู้มาก่อนว่ามันเรียนวิศวกรรมศาสตร์เหมือนกันใช่ครับ
แต่คุณบังเอิญนี่คุณบังเอิญขับรถ
ใช่ภรรยาผมเป็นคนมองเห็นคือพี่เชื่อว่า location มันเป็นเรื่องของอะไรนะคู่บุญกันนะ ถ้าเรา มีกรรมตั้งแต่ชาติก่อนเราก็จะเจอกันใหม่นะนี่กำลังจะชงกาแฟตัวที่น้องอายดมเมื่อสักครู่นี้ให้นะครับ
เฮ้ยน่ารักมาก เป็นแท่นแบบใหญ่มากก็คือเหมือนเป็นแบบ station การ drip
ใช่เราเรียกมันว่าบาร์ drip แล้วกันเนาะแล้วก็อายนิดนึงฮะแต่ก็ป้ายราคาก็อยู่ตรงนี้เอาไม่ใช่
เฮ้ยน่ารัก อะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือของเด็กของที่นี่ ที่นี่
อ๋อเมล็ดใช่ไหมครับ
พี่บิ๊กเขาจะไม่เรียกว่าเกษตรกรใช่ไหมคะ
เราพยายามจะเรียกว่ากาแฟกรครับ
กาแฟกร
เหมือน ศิลปกรหมายถึงว่าคนที่เก่งศิลปะอันนี้เราก็เรียกว่ากาแฟกรแล้วคนที่ตั้งใจทำกาแฟให้มันเป็นงานศิลปะอีกอย่างหนึ่งก็ยังได้
ชื่อเมล็ดต่างๆนี่คือได้มายังไงคะตั้งชื่อ
มิตรจันทร์ประเสริฐคือชื่อของเกษตรกรจริงๆครับที่ร้านน่ะเราพยายามจะเชิดชูความเป็นเกษตรกรก่อนหรือว่ากาแฟกรก่อนที่จะไปบอกว่าเข้ามาจากแหล่งไหนทำด้วย process อะไร
น่ารัก
เราสังเกตว่าแต่ละซองก็จะเขียนมือหมดนะครับก็ยัง จริงๆจะบอกว่าเรา art ก็อาจจะใช่แต่ที่จริงแล้วคือเรางบประมาณน้อยไม่มีตังค์ผลิตซองเยอะๆเราก็ใช้น้องๆเขียนเอา
คุณนี่เหมือนกับเจ้าของที่เลยนะ
มีให้ยืมสัก200ไหมครับช่วงนี้ซื้อแพมเพิร์สให้ลูก อ่ะน้องอายครับ
เดี๋ยวอุดหนุนกาแฟเลย
ลองชิมก่อน ได้เลยขอบคุณมากจ้ะ
นี่นะคะ ดีอ่ะดีมากเลยค่ะ
แต่ที่จริงชื่อสกูลมันก็เกี่ยวข้องไปกับหุ้นส่วนที่เราเปิดด้วยกันเป็นเพื่อนๆที่มาจากโรงเรียนเดียวกันน่าจะเคยได้ยินชื่อบ้างพี่เวียสุกลวัฒน์
ต้องได้ยินอยู่แล้วสิคะ
เคยได้ยินบ้างพี่เวียก็คือเพื่อนผมเองตั้งแต่สมัยอนุบาลจนม.6 แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ออกตังกันมาทำร้านนี้ตั้งแต่ร้านแรกสมัยอยู่กรุงเทพนู่นครับทั้ง4ท่านที่เราเปิดด้วยกันเนี่ยฮะเราเชื่อว่าการเรียนรู้แบบลองผิดลองถูกเป็นการเรียนรู้ที่สนุกเราอยากทำอะไรที่มันสนุกแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับสังคมเขาเรียกคำพูดที่ดีที่สุดของการเรียนรู้ก็คือคำว่าโรงเรียน ซึ่งเราก็เลยใช้ชื่อนี้กันมาตั้งแต่ตอนเริ่มทำนี่ครับ
มาสนใจกาแฟได้ไง
ต้องเท้าความนะครับแต่ก่อนพี่ทำงานเป็นจบวิศวกรรมการบินพอถึงจุดหนึ่งที่เราทำงานเคร่งเครียดมากๆเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเสียความเป็นตัวเองไปค่อนข้างเยอะโดยสังคมที่เราเป็นอยู่เราก็เลยมาลองตามหาซิว่าแล้วจริงๆแล้วในตัวเราเองเราต้องการอะไรให้กับชีวิตซึ่งสุดท้ายมันก็มีเรื่องราวมากมายจนสุดท้ายมันก็มาเจอว่าการทำงานบนดอยเป็นเรื่องที่เรารู้สึกอยากทำจังเลยคืออยากไปพัฒนาช่วยเขาจังเลยอยากทำให้ชีวิตชาวเกษตรกรกาแฟบนดอยเนี่ยดีขึ้นหน่อยจากสิ่งที่เป็นอยู่ไม่ให้เหมือนเกษตรกรในผลิตภัณฑ์อื่นๆหลายๆผลิตภัณฑ์ที่เกษตรกรมักจะเป็นคนที่ลำบากในขณะที่พ่อค้าคนกลางกลายเป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์ตรงนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเริ่มศึกษาเชิงลึกในแง่ของการเกษตรกรรมกาแฟแต่ปรากฏว่าพอเราถึงจุดที่เราจะต้องซื้อหรือ support สินค้าจากเกษตรกรเนี่ยเราไม่สามารถทำได้ถ้าเราไม่มีโรงคั่วถ้าเราไม่มีร้านกาแฟเพื่อจะเอา Product เหล่านั้นนะครับมาขายต่อสู่ท้องตลาดนะครับก็เลยเริ่มคุยกับเพื่อนทั้ง4ท่านแล้วก็เอาวะ กิจกรรมแรกหรือธุรกิจแรกที่เราอยากจะทำก็คือขอเป็นกาแฟก่อนละกัน ตอนนั้นคือรู้สึกแค่ว่ากาแฟเป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เรากินลงไปแล้วเรารู้สึกสดชื่นทำงานได้อะไรเงี้ยครับแค่นั้นเองแต่พอศึกษาเชิงลึกเข้าไปเรื่อยรู้สึกว่ากาแฟมันคือชีวิตหมายถึงว่ามันให้ชีวิตกับทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับมันบนสายพานการผลิตตั้งแต่เกษตรกรจนถึงผู้ค้าขายอย่างเราแล้วก็รวมไปถึงลูกค้าที่เข้ามารับสุนทรียภาพอะไรบางอย่างจากมันอะไรเงี้ยครับ
อืม คือหนูอยากรู้มากแบบคุยกับหลายคนมาทุกคนจะเหมือนแบบสมมติ burnout จากงานที่ตัวเองทำอยู่หรือว่าอะไรต่างๆแล้วทุกคนจะแบบเหมือนกาแฟมัน heal ได้เหรอ
ส่วนหนึ่งใช่ครับยิ่งโลกปัจจุบันที่มันเร็วไปหมดเลยเนาะอินเทอร์เน็ตเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่มันสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วเนี่ยบางทีการที่ได้นั่งนิ่งๆกินกาแฟสักแก้วหนึ่งใช้เวลาสัก10นาทีกับการ enjoy กับรสชาติของมันเนี่ยครับ บางทีมันก็ fulfill อะไรบางอย่างให้กับความรู้สึกเราในแต่ละวันได้
อืมดีอ่ะขออนุญาตชนนะคะ
มาฮะขออนุญาตนะฮะ
สิทธิ์พี่ กาแฟอร่อยยกให้ไทยน่ารักกว่าใครยกให้เธอ
อะไรอ่ะ
ใช้ เอาละอันนี้ปั้นที่บอกว่าเป็นปูนซีเมนต์ป่ะคะ
ใช่ค่ะวัสดุหลักของเราเป็นปูนซีเมนต์ค่ะ แล้วก็เป็นงานขึ้นมือทุกชิ้นเลยค่ะ
ค่ะ ขึ้นมือยังไงคะขึ้นมืออย่างนี้ป่ะคะ
<laughs>
หลีดมือเป็นการขึ้นมือ
ค่ะ
อ๋อคนละขึ้นมือ
ค่ะ
ขอโทษค่ะ
อันนี้สตูดิโอเราอยู่ที่เชียงรายค่ะ ก็จะมีงานคราฟต์ของเพื่อนๆที่ทำงานคราฟต์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เอามาวางด้วยกัน
เนี่ยเหรอคะ
ค่ะ เป็นปูนซีเมนต์ค่ะหลักๆทั่วไปอะค่ะ เราจะเห็นกระถางปูนใช่ไหมคะที่ว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมทีนี้เราก็เลยแบบมีความคิดว่าเราอยากทำงานดึงศักยภาพของปูนนะคะให้มันดู
ค่ะ
art design คิดสูตรกันขึ้นมาค่ะ ให้เป็นรูปแบบของทรงต่างๆเนี้ยค่ะ ลูกค้าสามารถเอาไปแบบแต่งบ้านได้อะค่ะปลูกต้นไม้หรือว่าจัดเป็นแจกันดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ยน่ารักจัง
ใช่ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณต้าอาจจะบอกว่า
น้องแม่สวัสดีครับ
โปรดิวเซอร์เราชอบมากพาแฟนตัวยงมานะเป็น
ขอบคุณ
real user
ก็แสดงว่าน่าจะชอบเครื่องหอมแล้วก็งานเซรามิกอย่างนี้ด้วย
น่ารัก มันอยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารักมากเลยนะ
ใช่เป็นเซตอย่างนี้ชอบงานศิลปะชอบงานเซรามิกแล้วก็เอามาผนวกกับเรื่องความชอบเรื่องการผ่อนคลายอย่างนี้ก็เลยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่ๆ
แบบว่า แล้วอย่างเงี้ยไอตัวเดิมที่เรามีอย่างเงี้ยเราสามารถใส่กลิ่นอื่นลงไปได้ไหม
ได้ครับตัวก้อนเซรามิกเราพยายามใช้วัสดุที่มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนาะก็คือนำกลับมาใช้ซ้ำได้เรื่อยๆไม่ได้ออร์แกนิก 100% แต่ว่าปลอดภัย
อืม โอเค
มีมาตรฐานของฝรั่งเศสรับรอง
ISO มาตรฐานของ CEO มาตรฐานของ
ทุกอย่างรับรองทุกอย่าง
โอเมก้า มาตรฐาน
โอเมก้ามาด้วย
ใช่มาพูดไปก่อน อันนี้อีกร้านหนึ่งก็คือแบบเป็นเบเกอรี่
เน้นทำเป็นพวกเค้กวันเกิดค่ะ
อ๋ออ้าววันนี้ยังไม่ได้วันเกิดกับ
<laughs>
บอกเลยน้องเล่น
งั้นเดี๋ยวเอาเลือกตัวที่เป็น signature ของทางร้านให้นะคะ
ได้ค่ะ ร้านโพศพเหมือนน่าจะเป็นร้านอาหารร้านเดียวป่ะคะที่มีตอนนี้
ใช่ตอนนี้มีร้านเดียวครับ
เพราะฉะนั้นร้านนี้อร่อยที่สุดในย่านนี้เพราะมีอยู่ร้านเดียว
เพราะเรายังไม่มีตังค์ทำ
อีกแล้ว
<laughs> อีกแล้วหลักๆอ่ะโพสพคือพระแม่เกี่ยวกับทางข้าวใช่ไหม
พระแม่โพศพ
โพสพ เขาจะเน้นอาหารที่มาจากข้าวท้องถิ่น local เมนูก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับข้าวเป็น healthy เต้าหู้อะไรอย่างเงี้ย
เออนี่เราปกติคือคิมมาคิมจะชอบเมนูไหนคะ
ถ้าวันที่ไม่ได้อยากกินอะไรซับซ้อนก็จะข้าวไข่เจียวกับมันจะมีข้าวไข่เจียวจริงๆมากินจริงๆ
กินจริงปะเนี่ย
<laughs> ไข่เจียวแหนมเห็ดก็เป็นเมนู basic ที่แบบบางวันที่ไม่ได้อยากกินแพงอะไรเงี้ยแต่ขี้เกียจออกบ้านก็เดินมากินข้าวไข่เจียวแหนมเห็ดที่นี่
เพราะว่านี่ก็คือเดินมาจากบ้านก็คือมากินข้าวนี้เลย
ใช่ ครับอืม
ที่เขาบอกว่าแบบเขาเก่งเรื่องข้าวคือจริงนะคือข้าวกล้องเขาแบบหอมอร่อยมากๆนี่ก็คือข้าวของคนไทยที่เขาแบบว่า
ใช่ครับเขาสนับสนุนเกษตรกรแบบ local อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ
เฮ้ยดี
รับตามฤดูกาลเนี่ยนะบางทีแบบก็เปลี่ยนเมนูอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่เราสังเกตมาในทุกๆช็อปของที่ เฮง สเตชั่น เลยเขาสนใจเรื่องความ eco friendly เหมือนกันเนาะ
Coffee เมื่อกี้ถ้าเอาแก้วมาเองลด5 บาท
ใช
ร้านกาแฟ่พี่บิ๊กเอาแก้วมาก็คือลด 5 บาทโอ้ยแบบน่ารักเรารู้สึกว่าแบบเขาใส่มันลงไปในทุกๆร้านจริงๆอะ
ลด 5 บาท
เฮง สเตชั่น เลือกร้านมานี่แบบมีความคราฟอะ
จริงๆอ่ะที่เนี่ยเกือบจะได้เป็นแบบ convenience store แล้วนะแต่เราก็มองว่ามันไม่ได้อะสถานที่เรามาแนวนี้อะก็เลยแบบค่อยๆตามหา คนที่คิดเหมือนกันที่มีไอเดียคล้ายๆกันอะไรเงี้ยครับก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้
คิมบอกว่าต่อสู้กับความคิดพ่อแม่
ก็คือประมาณ3ปีกว่า4ปีกว่าจะได้เริ่มอะไรเงี้ยค่อยๆพิสูจน์ตัวเองมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ดียินดีด้วยมากๆเพราะว่าขนาดวันนี้เรามาคือเหมือนแบบมันยังไม่ได้สมบูรณ์ 100% คาดว่ามันก็จะมีร้านรวงเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆถ้าเกิดครบแล้วเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวมาซ้ำ
ใช่ ใช่ เราให้คนที่เขามีประสบการณ์มี passion คล้ายๆกันเงี้ยมาช่วยกันทำ
มาเป็นเหยื่อ
มาเป็นเหยื่อใช่
ซึ่งจริงๆก็ยังขาดเหยื่ออยู่อีก
เรากำลังหาเหยื่อเพิ่มอยู่
ใครที่เป็นเหยื่อที่มาจากช่องกมน.บอกนะคะเพราะว่าจะมีส่วนลด 80% ใช่ไหม
ก็อาจจะไม่ถึงแต่ก็ได้ครับ
เฮ้ยเออน่ารักมาก ไม่ว่าคุณจะมาเป็นเหยื่อทางไหนนะ ไม่ว่าจะมาเช่าเป็นสถานที่หรือว่าจะมาเป็นลูกค้า เราจะบอกว่า เฮง สเตชั่น น่ารัก
ขอบคุณมากเลยครับ
จริงๆเดี๋ยวเราจะไปมาใหม่ แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยการกินข้าว อิตาดากิมัส
いただきます。
私は愛です。
キムです。よろしくお願いします。
いただきます。
<laughs> 美味しいですね。
おいしい。あ、おいしいで。お。
そうよ。なるほどね。
แมนอีหลีเด้อค่ะ
<laughs>
แมนแล้วค่ะ
โดเรมอนโนบิตะชิซุกะ
ถามเลยว่า
ว่า
อิคคิวซังชอบกินอะไร
นี่คือซังชอบกินโอนิกิริป่ะ
ผิด
ไม่ใช่หรอ
ผิดอิคคิวซังชอบกินสุกี้ เพราะ
สุกิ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 
สุกี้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  อิค คิวซังเห็นปะ อิคคิวซัง
ซัง
สุกี้ บาย